สวัสดีครับผมมีนเนี่ยนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาปรับ sound กีต้าร์นะครับของพี่วินนะครับโปเตโต้นะครับก็ เชื่อว่าเป็นมือกีต้าร์ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับแล้วก็มีคนขอนะครับว่าอยากปรับ sound เหมือนพี่วินนะครับทำยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจมากๆนะครับต้องบอกว่าตั้งใจสุดๆนะครับ พยายาม จะทำให้มันคล้ายที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็โดยผมพยายาม reference นะครับเพลง เล่นลิ้นเป็นหลักนะครับกับเพลงอัลบั้มนั้นนะครับก็คือจะมีเพลงแบบCircle นะครับเพลงยื้อนะครับในยุคนั้นนะครับก็ จริงๆแต่ละคนอาจจะคุ้นภาพที่พี่วินใช้ตู้ Mesa นะครับซึ่งก็จริงแต่ว่าตอนที่อัดอะพอเราไปตามสืบมารู้สึกว่า ตอนที่ไปอัดเพลงเล่นลิ้นจะใช้เป็นตู้ Marshall นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น JVM นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ plugin ที่ใช้จะเป็น Amplitube นะครับเวอร์ชัน5นะครับ โดยผมก็พยายามเลือกตู้ให้มันคล้ายที่สุดนะครับก็คือได้ตู้นี้มาเข้าใจว่าน่าจะเป็น JVM นี่แหละเป็นจำลอง Marshall JVM นะครับแต่ในนี้จะเขียนเป็น ZVM นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือหลักๆก็คือจะมีตู้นะครับเป็น Marshall JVM ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี cab นะครับ cab เป็น 4x12 Metal V1 เข้าใจว่าเท่าที่ search รู้สึกว่าจะเป็น cab PV นะครับ น่าจะเป็น cab PV นะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่อัดจริงใช้ cab อะไรนะครับ แต่ลองใช้ cab Mesa แล้วมันไม่ได้โทนนั้นนะครับ ก็เลย ลอง เลือก เกือบจะทุกอันละนะครับ ที่มีให้เลือกในนี้นะครับ ว่ามันใช้ cab อะไรก็ปรากฏว่า อันเนี้ยเหมือนสุดนะครับ แล้วก็ไมค์ที่ใช้นะครับ ไมค์จะใช้เป็น 57 นะครับ คือ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใช้ plugin ตามนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ plugin อื่น แล้วสามารถหาตู้ JVM หรือ cabinet ของ PV ได้ ก็คิดว่าน่าจะได้โทนแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไมค์ในนี้จริงๆมันจะใส่ไว้ 2 อันนะครับ แต่ผมจะเปิดแค่ไมค์เดียวก็คือไมค์ตัวนี้เป็นจำลอง SM57 นะครับ จ่อตรงนี้เป๊ะๆนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ตำแหน่งนี้ ซาวเปลี่ยนเลยทันทีนะครับ จะไม่ได้แบบนี้เลยนะครับ ต้องจ่อประมาณ น่าจะกลางดอกพอดีนะครับ กลางดอกเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ ที่ผมใส่อีกก็จะมี noise gate นะครับ ที่เป็น stomp มี noise gate แล้วก็ over scream นะครับ หรือเป็นจำลองพวก 808 นะครับ ตัวนี้จะเปิด overdrive ไว้น้อยมากนะครับ โทนเปิดเยอะหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็เลเวลประมาณนี้นะครับ คือด้วยความที่อัลบั้มนี้นะครับ กับเพลงแต่ละเพลง riff ในตอนนั้นมันจะค่อนข้างที่จะ แหลมนะครับ แหลมประมาณนึง แล้วก็จะ ผมก็เลยหมุนโทนเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ตู้นะครับ ตู้มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ตอนนี้จะใช้เป็นโหมดเป็น 002 นะครับ ตู้จะมี gate อยู่ด้วย ก็จะปรับค่าตามนี้นะครับ volume อยู่ตรงกลาง เบสน้อยมากประมาณ 3 middle ไม่มีเลยนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันจะมีโหมดเป็น mid shift เป็น scoop mid ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดเลย treble ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ gain ประมาณนี้เบอร์ 3 นะครับ แล้วก็เปิด resonance แบบเต็มเลยนะครับ presence กลางนะครับ แล้วก็ volume ประมาณนี้นะครับ สำคัญคือ ตู้เนี่ยถ้าเลือกหัวมาแล้วเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะคล้ายอยู่แล้วครับ ผมก็แค่พยายามเปิดเพลงเทียบนะครับ แล้วก็หมุนนิดๆหน่อยๆนะครับสำคัญคือหัวกับ cab ต้อง match กันแล้วโทนออกมาคล้ายก่อนนะครับ ก็ลองเอาไป ปรับกับ multi effect นะครับ ที่เพื่อนๆใช้หรือ plugin อะไรก็ตามนะครับ ที่เพื่อนๆใช้อยู่นะครับ แต่ว่าลองเลือกของให้มันประมาณนี้ก็ได้นะครับ จะได้ sound ตามที่ เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ในตอนต้นคลิป นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แทบไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆได้ยินก็คือปรับนี้ก็ได้แบบนั้นเลยนะครับ gain ไม่ต้องปรับเยอะเกินไปนะครับ จริงๆฟังจากเพลงมันค่อนข้างที่จะพุ่งก็จริง แต่ว่า gain มันไม่ได้ปรับเยอะมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ายิ่งปรับเยอะมันจะยิ่งเบลอแล้วก็ยิ่งพร่านะครับ ปรับประมาณเนี้ย นิดเดียว แล้วก็ boost ตรงนี้ก็เหมือนหมุน overdrive ขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้ sound แบบนั้นแล้วนะครับ โอเค ก็ลองไปปรับกันดูนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจมากนะครับ ตั้งใจที่จะให้ sound มันแบบใกล้เคียงที่สุดนะครับ ตามที่หลายๆคนขอมานะครับ ลองเอาไปปรับกันดูนะครับ แล้วก็ตอนหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกว่า ผมจะลองปรับ sound ของใครให้ได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ